ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะ อนาคตเนี่ย ก็คงไม่ซื้ออีกครับ เอฟ สิบหก ฝูงต่อไป ที่ต้องต่อยอดจากฝูงเดิมเนี่ย อนาคตอีก ห้า ปีนะครับ ก็คิดว่าไทยคงไม่เอาแล้วครับ เอฟ สิบหก ก็น่าจะมาซื้อ ยาสามสิบเก้า อี เอฟ เพิ่มเติมก็เป็นไปได้ คืออเมริกาเนี่ยหากว่าต้องการเข้ามาแข่งขันอีกรอบหนึ่ง ถือว่าไทยเนี่ยฉลาดมากครับ คือคุณต้องการจะมาแข่งขันใช่ไหม รอบนี้ไม่เอาแล้วนะ เอฟ สิบหก เนี่ยคุณต้องเอาอะไรรู้ไหมฮะ เอฟ สามสิบห้า เอ มาแข่งขันกับยาสามสิบเก้า อี เอฟ ถ้าแบบนี้แล้วครับ อย่างนี้ถือว่าได้เสียอย่างแน่นอน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมแจ็คสไนเปอร์ครับ ข่าวนี้ก็ยังคงเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดหายุทโธปกรณ์ด้านการทหารที่มาจากฝั่งไทย โดยเฉพาะการจัดซื้อเครื่องบินรบค่ายอเมริกาครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าในช่วงเวลานี้ครับ กองทัพอากาศได้ทำการคัดเลือกเครื่องบินกิฟเพน อี เหนือคู่แข่งอย่างอเมริกา เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้นะฮะ อเมริกาเนี่ย เคยได้มีการเสนอ เครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ ในแง่ของการเช่าครับ แต่ว่าไม่ได้ขาย เพราะว่าไทยนั้นอาจจะประสบปัญหาเรื่องของงบประมาณ เพราะฉะนั้นไทยเนี่ยเจอปัญหาเรื่องของการขาดแคลนงบประมาณ มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปนะครับที่ทำให้อเมริกาเนี่ยต้องเสนอออปชั่นสำคัญ นั่นก็คือการให้กู้ยืมเงินตลอดทั้งโครงการ แต่ว่าอเมริกานั้นก็มีอีกหนึ่งทางเลือกครับ ก็คือถ้าหากว่าซื้อไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็อยากจะให้ไทยนะครับทำการเช่าไปเลยครับ คือเช่าเครื่องบินมือหนึ่ง เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ หรือว่า เจ็ดสิบสอง ก็ได้ ทีนี้เรื่องของแนวคิดแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นกับชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาก่อน นั่นก็คือฟิลิปปินส์ คืออเมริกานั้นเขาก็ เปิดโอกาสนะครับให้กองทัพฟิลิปปินส์เนี่ย จัดซื้อหรือจะเช่าซื้อเครื่องบิน เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ หรือ เจ็ดสิบสอง ของอเมริกาก็ได้ อเมริกาเนี่ยก็รู้ว่างบประมาณด้านของกลาโหมฟิลิปปินส์นั้นก็มีจำกัด ถึงขนาดที่กลาโหมฟิลิปปินส์นั้นได้มีการออกมากล่าวว่าเครื่องบินของอเมริกาเนี่ยมันก็ดีนะ แต่ราคามันสูงไปหน่อย อเมริกาเนี่ยก็ถือว่ามีทางเลือกอื่นๆอีกครับ หากว่าเอาคุณซื้อมือหนึ่งไม่ได้ ฉันก็จะมีการขายมือสองให้ ก็มีการพูดถึงนำเครื่องบิน เอฟ สิบหก ซี ดี บล็อก ห้าสิบ ห้าสิบสอง แล้วก็มีการอัปเกรดเรื่องของระบบเรดาร์ใหม่ฮะ เป็นเรดาร์ในตัวบล็อก เจ็ดสิบ กับ เจ็ดสิบสอง ประมาณนี้ครับ เพื่อให้ฟิลิปปินส์นั้นต้องประจำการฝูงบิน เอฟ สิบหก ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้ได้เป็นฝูงแรก ตั้งแต่บัดนั้นมาจนถึงบัดนี้ครับ ก็ยัง ไม่มีกระแสข่าวความคืบหน้า จนมาถึงการจัดซื้อของไทยในช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงขาสุดท้ายแล้วครับ โดยเฉพาะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ครับ อเมริกาเนี่ยลุกหนักอย่างมากเลยครับ ออปชั่นไหนที่ไทยอยากได้เนี่ยก็จะเสนอให้ ไม่เพียงแต่ลิงสิบหก เมื่อก่อนนั้นโอ้โหยากลำบากเหลือเกินครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะคุยให้กันแล้วกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เรื่องของเรื่องมันก็มีอยู่ว่า อเมริกานะครับเขาอยากจะวางฝูงบิน เอฟ สิบหก ในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้ได้ครับ ก็เนื่องมาจากว่าจีนนั้นลุกหนักอย่างมากนะครับ คือไทยเนี่ยมีการไปซื้อเรือต่างๆอย่างมากมายตั้งแต่เรือดำน้ำ เรือยกพลขึ้นบก ไหนจะเรือรบอื่นๆอีกมากมาย ทำให้อเมริกามองว่าอาจจะเสียไทยไปให้แก่จีน เพราะว่าไทยนั้นโหมกระพือครับไปซื้ออาวุธจากจีนเนี่ยหลายรายการ รถถังก็ซื้อมาจากจีน ระบบป้องกันภัยอากาศก็ซื้อมาจากจีน แล้วอเมริกาล่ะจะหรืออะไร ก็อย่างที่กล่าวนะครับว่าทั้งจีนและอเมริกานั้นต่างก็มีการขยายอิทธิพลของตนเองนะครับมายังในแถบนี้ แล้วถ้าหากว่าไทยเนี่ยนะไม่สามารถที่จะมาซื้อเครื่องบินของอเมริกาได้ แบบนี้ฮะอเมริกาเนี่ยคงจะเครียดเป็นอย่างมากเลยครับท่านผู้ชม แต่ว่าในประเด็นนี้ครับสื่อนอกเนี่ยได้มีการโหมกระพือข่าวว่ารู้ไหมฮะหากว่าไทยเนี่ยไม่ซื้อ เอฟ สิบหก เพราะอะไร สื่อนอกเขาบอกว่าก็เป็นเพราะอเมริกานี่แหละ ก็คุณเนี่ยมีการก็ไปปฏิเสธการขาย เอฟ สามสิบห้า เอ เขาก่อน เขาอาจจะสร้างความไม่พอใจต่ออเมริกาก็ได้ คือในช่วงเวลานั้นนะครับ เขาก็ต้องการจะวางดุลอำนาจให้คุณแล้ว ก็คือเอา เอฟ สามสิบห้า มาเลย จีนเขาก็เอาเรือดำน้ำมาแล้ว และเชื่อไหมฮะในสมัยที่พลอากาศเอกนภาเดชทูปะเตมีนั้น เคยได้มีการพูดอย่างตรงไปตรงมาเลยครับว่าตัวเขาเองเนี่ยอยากจะซื้อเครื่องบินรบแบบ เอฟ สามสิบห้า เอ เพราะมันมีความเหนือชั้นมากกว่ายาร์ด สามสิบเก้า อี เอฟ ด้วยซ้ำไป เรียกได้ว่าการพูดของอดีตผู้บัญชาการทหารอากาศนั้น เป็นการพูดที่สร้างความประหลาดใจครับให้แก่หลายฝ่าย โดยเฉพาะ เอฟ สามสิบห้า เอ นั้นมันมีราคาที่แพงมาก แต่ก็กล่าวโดยรวมๆว่า ถ้าหากว่ามองกันในระยะยาวครับ เอฟ สามสิบห้า เอ นั้นมีความคุ้มค่าและประหยัดกว่าเครื่องบินค่ายสวีเดนครับ มันไม่น่ามีใครครับมาพูดถึงประเด็นนี้ เพราะว่า เอฟ สามสิบห้า เอ เนี่ยมันเป็นเครื่องบินรบใน เจน ห้า มันน่าจะมีการลงทุนค่าใช้จ่ายที่สูงตลอดโครงการ แต่ว่าอดีตผู้บัญชาการทหารอากาศไทยนั้นกลับได้มีการพูดว่าการลงทุนในเครื่องบินแบบ Gripen อี เอฟ นั้นมันมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากกว่าตลอดโครงการ หลังจากที่อเมริกานั้นก็ระงับการขายเครื่องบินแบบ เอฟ สามสิบห้า เอ ให้ไทยแล้ว แล้วก็มีข้ออ้างต่างๆนานาอย่างมากมาย จนกระทั่งก็ได้มีการสอดแทรกครับ ขายเครื่องบินใน Gen สี่ อื่นๆ เช่น เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ เอาไหม เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง เอาไหม จึงได้กลายมาเป็นตัวเลือกในปัจจุบันนี้ครับ เพราะฉะนั้นการที่สหรัฐอเมริกานั้นได้เสนอที่จะให้ไทยนะครับเช่าซื้อ เอฟ สิบหก เนี่ย เขาก็อยากให้ไทยนั้นมีประจำการด้วยฝูงบิน เอฟ สิบหก เหนือคู่แข่งอย่าง Gripen อี เอฟ เพราะว่าเครื่องบินแบบ Gripen นั้นมีเพียงแค่บราซิลครับเพียงชาติเดียวที่เป็นลูกค้าต่างประเทศ และถ้าหากว่าไทยเนี่ยมีการจัดซื้อก็จะกลายเป็นลูกค้าต่างประเทศรายที่สองครับ ที่มีการจัดซื้อเครื่องบินแบบ Gripen อี เอฟ ไป ในขณะเดียวกันลูกค้าเก่าๆของสวีเดนนะครับที่เคยมีการไปจัดซื้อยาสามสิบเก้า ซี ดี มาก่อน บางประเทศครับไม่ต่อยอดครับ แต่กลับได้มีการมาซื้อ เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ ก็มี บางประเทศก็ได้มีการหันไปซื้อ เอฟ สามสิบห้า เอ ก็มี ไม่มีประเทศไหนครับที่มาต่อยอดจากยาสามสิบเก้า ซี ดี แล้วกลายมาเป็นยาสามสิบเก้า อี เอฟ แต่ว่าในขณะที่ไทยกำลังจะเกิดขึ้นครับ ถึงแม้ว่าอเมริกาเนี่ยลุกหนักเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเสนอเงินกู้หรือว่าให้ดอกเบี้ยในราคาที่มันต่ำก็ตามแต่มันเป็นแรงจูงใจ แต่ว่าไทยนั้นก็ยังคงมองเรื่องของความคุ้มค่าในการใช้งานครับ ก็เลยต้องมีการไปจัดซื้อเครื่องบินแบบยาสามสิบเก้า อี เอฟ จากค่ายสวีเดน มันก็เลยทำให้อเมริกานั้นต้องอกหักอีกรอบครับ หลังจากที่รอบที่แล้วนะครับ อเมริกานั้นก็เคยมีการนำเสนอ เอฟ สิบหก ซี ดี บล็อก ห้าสิบ บล็อก ห้าสิบสอง แก่ไทยในช่วงเวลานั้น และไทยไม่ซื้อครับ กลับได้มีการไปซื้อยาสามสิบเก้า ซี ดี แล้วก็มาประจำการในฝูงบิน เจ็ดศูนย์หนึ่ง ในปัจจุบันนี้ครับ แล้วก็ใช้งานกันมานานหลายปี จนกระทั่งฝูงบิน หนึ่งศูนย์สอง และ หนึ่งศูนย์สาม ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะ อนาคตเนี่ยก็คงไม่ซื้ออีกครับ เอฟ สิบหก ฝูงต่อไปที่ต้องต่อยอดจากฝูงเดิมเนี่ย อนาคตอีก ห้า ปีนะครับ ก็คิดว่าไทยคงไม่เอาแล้วครับ เอฟ สิบหก ก็น่าจะมาซื้อยาสามสิบเก้า อี เอฟ เพิ่มเติมก็เป็นไปได้ คืออเมริกาเนี่ยหากว่าต้องการเข้ามาแข่งขันอีกรอบหนึ่ง ถือว่าไทยเนี่ยฉลาดมากครับ คือคุณต้องการจะมาแข่งขันใช่ไหม รอบนี้ไม่เอาแล้วนะ เอฟ สิบหก เนี่ยคุณต้องเอาอะไรรู้ไหมฮะ เอฟ สามสิบห้า เอ มาแข่งขันกับยาสามสิบเก้า อี เอฟ ถ้าแบบนี้แล้วครับ อย่างนี้ถือว่าได้เสียอย่างแน่นอน